Have got ที่แปลว่ามี ใช้กันเต็มไปหมดเลยโว้ย วู้ ลมแรงอยู่เว้ย อย่างที่เราเคยเรียนมา have ที่แปลว่ามีอ่ะ เราก็ใช้ได้ทั้งภาษาพูดภาษาเขียนเนาะ แต่พอมาอยู่ที่ UK เรามักจะเจอเขาใช้คำว่า have got ที่แปลว่ามีแทน have กัน อย่างเช่นเราจะบอกว่ามีหมาตัวหนึ่งเนี่ย ที่เราเคยพูด I have a dog ที่นี่ก็จะ I have got a dog หรือในภาษาพูดก็ I've got a dog ก็พูดแบบลดรูปไป ถ้าบอกว่าไม่มีหมา จากที่เคยพูด I don't have a dog ถ้าเป็นที่นี่ก็ I have not got a dog หรือ I haven't got a dog ประมาณนี้ ถ้าจะบอกว่าไม่มีเพื่อนแบบดราม่าเนี่ย ปกติก็ I have no friends here เนาะ แต่ถ้าเป็น UK หน่อยก็ I've got no friends here นี่ดราม่าเลยมึงดราม่าเลยไม่มีเพื่อนดิชิบหาย วันก่อนเดินผ่านหน้าผับมีคนท้องถิ่นขอยืมไฟแช็กโทษพี่ พี่ ขอยืมไฟแช็กหน่อย ถ้าหลุดออกมาจากหนังเมกันเลยนะ ก็จะประมาณว่า Sorry bro do you have a lighter นี่ประมาณนี้เลย แต่ว่าวันก่อนเจอนี่ Sorry mate have you got a lighter ฮะอ๋อไม่ครับ ไม่มีเหรอ ไม่เข้าใจที่มึงพูดนี่เฮ้ยพูดเฮ้ยสรุปเลย have got แปลว่ามีใช้แต่ในภาษาพูดเท่านั้น โอเค บาย.